สวัสดีค่ะ แสงเดือนเคยวิกุล SAO UDON in Swiss ค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาอีก สิบห้า นาที ห้าทุ่มนะคะ ก็ยังไม่กลับบ้านค่ะ วิ่งมาเคลียร์งานที่สาขา Hausen am Albis ค่ะ ขณะนี้ก็กำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่ สาขาโอเบลุงโฮเฟนค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ ก็งานเยอะค่ะ ก็เลยมาเคลียร์งานดึกหน่อยค่ะ SAO UDON in Swiss ก็ชอบทำงาน ตอนที่มันดึกๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถนนมันก็โล่งเห็นไหมคะ ถนนก็โล่ง ขับรถก็สบายค่ะ แล้วก็หลังเลิก ปิดร้านใช่ไหมประมาณสองทุ่มก็จะเงียบๆ ก็จะเคลียร์งาน เก็บของเตรียมงานค่ะ ตอนนี้ก็วิ่งมาเคลียร์งานที่เฮาเซินค่ะ เพื่อว่าพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาค่ะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ สาขาเฮาเซินนะคะ สาขาเฮาเซินนี่ก็จะ สาขาเฮาเซินปิดค่ะ พอดีว่ามีรถสวนทางมาลืม เพราะเราเปิดไฟสูงค่ะ ต้องขออภัยค่ะ ไม่รู้ว่ากล้องจะจับภาพได้แค่ไหนนะคะ ก็ก็มืดแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากเก็บภาพบรรยากาศการทำงานตอนกลางคืนมาให้ชมค่ะ ขับรถตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าหมู่บ้าน Rivers View นะคะ อันนี้เปิดไฟสูงนะคะ จะได้มองเห็นถนนค่ะ สำหรับคืนนี้ก็เป็นเพื่อน SAO UDON in Swiss ขับรถกลับบ้านนะคะ เก็บภาพบรรยากาศ การเดินทางตอนกลางคืนมาให้ชมค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้ อีก สิบ นาที ห้าทุ่มค่ะ เห็นเห็นไหมคะว่าก็แทบจะไม่มีคนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านรอบนอกนะคะ Rivers View ค่ะ หมู่บ้านต่อไปก็คือหมู่บ้านมิดเมนสเตเตนนะคะ ซึ่งที่หมู่บ้านมิดเมนสเตเตนนี่ SAO UDON in Swiss ก็จะมี เอ่อเป็นรถขายข้าวแกงเคลื่อนที่ เขาเรียกว่า Imbiss หรือซาเล้งนั่นเองค่ะ สาวอุดรสวิตเรียกซาเล้งนะคะ ขับรถตอนกลางคืนก็สบายๆค่ะ ไม่มีใครเลย เป็นเจ้าถนนค่ะ เราจะเข้าถนนหลวงข้างหน้านะคะ เป็นถนนหลักค่ะ สำหรับระยะเวลาในการเดินทางจาก สาขาเฮาเซินนัมอัลบิดไปสาขาโอเบลุงโฮเฟินจะใช้เวลาขับรถประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ถ้ารถไม่ติดนะคะ ก็น่าจะประมาณประมาณนี้ค่ะ แต่คงไม่มีรถติดหรอกค่ะ เพราะว่าดึกแล้วไม่มีรถเลย สำหรับคืนนี้ ไม่กลับบ้านนะคะ จะค้างอยู่ที่ทำงานเลยค่ะ เพราะว่า พรุ่งนี้เนี่ยพนักงานหยุด ต้องเตรียมงานคนเดียวแล้วก็เคลียร์งานแต่เช้าค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะค้างที่ ที่ทำงานค่ะวันนี้ อันนี้เราเข้ามาในเขตของเมกเมนสเตเตนแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะหมู่บ้านเล็ก หมู่บ้านใหญ่ หมู่บ้านบนภูเขา ความเจริญก็ ไปทั่วถึงค่ะ ความสะดวกสบาย การจราจรทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ก็นับได้ว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มี ความเจริญ มีความพร้อม สูงมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วค่าครองชีพก็สูงเช่นกันค่ะ จะว่าไปแล้วสาวอุดรสวิตก็กะว่าจะมาสวิตเซอร์แลนด์สักแป๊บแป๊บ แป๊บยาวเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เผลอแป๊บเดียวมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ยี่สิบปีแล้วค่ะ เวลามันก็ผ่านไป เร็วมากเลยค่ะ บางครั้งเนี่ย เราคิดว่าเราจะมาสัก สี่ห้าปีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ ตามความจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ การที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วก็มามีครอบครัว เราเหมือนกับว่ามาเริ่มต้นที่นี่ใหม่ พอเราอยู่ไปสักพัก เราก็ไม่รู้ว่าเราไปอยู่เมืองไทยเนี่ย เราจะไปทำอะไร เราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ และจากสถานการณ์ทุกวันนี้นะคะ คิดว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะตอนนี้ประเทศไทยก็มีความเจริญมาก จนคิดว่าตัวเองคงจะอยู่ยาก คงจะอยู่ลำบาก เพราะถ้ากลับไปอยู่เมืองไทยก็ต้องไปเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ แต่ในความรู้สึกก็ยังคิดถึงเมืองไทยเสมอ แล้วก็ยังอยากกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็คุ้นเคยกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ หน้าที่การงาน คือทุกอย่างตอนนี้มันก็ มันก็ไปได้ด้วยดีนะคะ บางครั้งคิดว่าถ้ากลับไปอยู่เมืองไทย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเริ่มต้นตรงจุดไหนค่ะ ก็คงจะลำบากค่ะ ถ้าเราข้ามทางรถไฟนี้ไปนะคะ เราก็ออกจากเขตเฮดิงเกนแล้วค่ะ ส่วนหมู่บ้านต่อไปก็น่าจะเป็นโอบเฟลเดนค่ะ ขออภัยค่ะ สาวอุดรสวิตเพลีย วันนี้งานมาก งานเยอะมากเลยค่ะ ก็ทำงานวนไปทุกวันมันก็ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ วันอาทิตย์ก็ได้หยุดแล้วค่ะ มันก็ชินแล้วล่ะค่ะกับการทำงาน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำใครก็จะมาทำให้เรา เราจ้างเขาอย่างเดียว เราก็จะไม่มีอะไรเหลือค่ะสำหรับร้านขายข้าวแกงนะคะ จะมีพนักงานทั้งหมดตอนนี้นะคะ สาขามุชเชลเลนสองคน สาขาโอเบอร์ลุงโฮฟเฟินอยู่สองคนรวมกับตัวเอง สาขาเฮาเซนดัมอาบิดมีสองคน สาขาคามตอนนี้ก็มีสองคนค่ะ อันนี้เราเข้ามา ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ลืมอ่านป้ายค่ะ ขออภัย แต่ก็เป็นเป็นเขตของโอเฟลเดนค่ะ เห็นไหมคะว่ามีรถสวนมาแทบจะไม่มีเลยค่ะ ใครมาวิ่งอยู่ตรงนี้ เด็กๆ อืม ค่ะ นี้เราจะเข้าเขตโอเฟลเดนแล้วค่ะ ข้างหน้านี้ค่ะ ป้ายบอกทางว่าอย่างนั้น อืม ส่วนในเรื่องของการขับรถการเริ่มต้นก็คือว่ามาเริ่มต้นที่นี่หมดเลย สอบใบขับขี่อะไรที่นี่ทุกอย่างเลย ตอนนั้นคิดว่าเป็นคศสองพันหกค่ะ ที่สาวอุดรสวิต ไปสอบใบขับขี่ผ่านนะคะ หลังจากนั้นรถคันแรกของสาวอุดรสวิตนะคะ ก็คือ Honda Jazz ค่ะ ตอนนั้นค่ะ พอขับแจ๊สไปได้สักพักหนึ่ง ก็ประมาณ สามสี่ ปีอะไรนี่แหละค่ะ ก็มาซื้อ Honda Civic แต่ตอนนั้นก็ขับขับพ่วงทั้ง Honda Jazz แล้วก็ Honda Civic ค่ะ ก็คือว่าป้ายทะเบียนหนึ่ง ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันไหนขับแจ๊สก็เอาป้ายไปติดแจ๊ส วันไหนขับ Civic ก็เอาป้ายมาติด Civic ค่ะ แล้วหลังจากนั้นปีคศสิบสาม ก็ไปซื้อ บี เอ็ม ค่ะ ซื้อ บี เอ็ม หลังจากนั้นก็ก่อนที่จะซื้อ บี เอ็ม ก็คือขาย Honda Jazz ไปก่อน แต่ว่าช่วงที่ขับ บี เอ็ม ก็ Jazz ก็จอดอยู่ค่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งแล้วก็ อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะ Civic ตอนแรกเราขายแจ๊สก่อน ขายแจ๊สแล้วก็ซื้อ บี เอ็ม แต่ตอนนั้นเราก็มี Honda Civic อยู่ ก็รู้สึกว่าจะใช้ Honda Civic กับ บี เอ็ม เนี่ยสลับกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดใจขาย Honda Civic แล้วก็ตอนนี้ บี เอ็ม ก็สิบปีจะสิบปีแล้วค่ะ เนาะ เก้าปี ก็มาซื้อ Mercedes Benz ตอนนี้ก็ขับ Mercedes Benz เพราะว่า บี เอ็ม ก็ทรุดโทรมค่ะ คือใช้งานหนักมาก ตอนนี้ บี เอ็ม นะคะ ใกล้จะ สามแสนกิโลแล้วค่ะ เก้าปี สามแสนกิโล ก็ถือว่าคุ้มค่ะ คุ้มมากๆ กิโลละบาท กิโลละแฟรงค์ ไม่ ไม่ถึงเนาะ ถ้าคิดว่านะคะ ถ้าเปรียบเทียบเนาะ ก็คุ้มนะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อ บี เอ็ม Sport Package ก็เกือบ ห้าหมื่น ค่ะ ห้าหมื่น สวิสแฟรงค์นะคะ ก็ซื้อเงินสด แล้วก็ Mercedes Benz ก็ซื้อเงินสดเหมือนกันค่ะ ก็เก็บเงินนานอยู่ค่ะ กว่าจะมีเงินมาซื้อ คือวันวันหนึ่งอ่ะ เราอยู่กับรถมาก ก็คือขับรถวันหนึ่งอ่ะ ก็คิดดูว่าสักเท่าไหร่ การที่มีรถที่มีคุณภาพ มีความมั่นใจในการขับขี่ ก็ทำให้เราสะดวกสบายด้วยในการทำงานค่ะ รถมันก็แรง เพราะเราเคยขับแจ๊สกับซีวิกมา แล้วพอเรามาขับ บี เอ็ม แล้วเรามาขับเบนซ์เนี่ย เรารู้เลยว่าความแรงของรถน่ะ มันมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ อันนี้เข้าใจเลยว่า อารมณ์ของคนขับรถเนี่ย ที่รถแรงแล้วก็ เอ่อ ได้ใจถูกใจ มันเป็นยังไง คือพอได้มาสัมผัสแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ เทคโนโลยีของแต่ละยี่ห้อน่ะ มันก็ไม่เหมือนกัน คุณภาพของรถแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าสาวอุดรสวิตเคยขับ Honda Jazz มา แล้วก็ Honda Civic แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น บี เอ็ม แล้วคราวนี้ก็มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ เอ่อ Mercedes-Benz ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ให้ความสะดวกสบายนะคะ การทำงาน ใช้รถ เพราะเราก็มีสาขา เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้รถ ทั้งวิ่งซื้อของ ทั้งวิ่งส่งอาหาร เคลียร์อาหาร ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ถือว่าการที่เราซื้อรถเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันในการทำงาน ก็คิดว่าตัดสินใจถูกแล้วค่ะ มัวแต่คุยเรื่องรถ ตอนนี้เราหลุดมาจากหมู่บ้านออตเทนบักแล้วนะคะ ส่วนหมู่บ้านข้างหน้าน่ะก็จะเป็นหมู่บ้านอยู่เน่นค่ะ พอหลังจากหมู่บ้านอยู่เน่นแล้วนะคะ ก็จะเป็นโอเบอร์ลุงโฮเฟนค่ะ เห็นไหมคะ เราขับรถมาแป๊บเดียว เมาท์มอยนิดนึง จะถึงร้านแล้วค่ะ ตอนเย็นก็ขับรถสบายๆ เพราะนี่มันก็ ห้าทุ่มสามนาทีแล้วค่ะตอนนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเห็นสาวอุดรสวิตแต่คนเดียว ก็คือทำ YouTube แค่คนเดียวค่ะ อยากจะแชร์ประสบการณ์ชีวิตของสาวอุดร in Swiss คนนี้นะคะ ต้องว่าคนนี้แสงเดือนกวิกุลสาวอุดร in Swiss ว่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องจริงนะคะ การทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างที่เห็นใน YouTube คือเรื่องจริงค่ะ ไม่ว่าจะทานข้าวกับอะไร ไม่ว่าจะทำอะไร ก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นตัวของเรา ก็ยินดีที่จะแชร์ค่ะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ใครไม่ถูกใจ ใครไม่ชอบบางคลิป หรือว่า เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่สาวอุดรอินสวิตถ่ายทอดออกไป ก็ต้องขออภัยนะคะ คือชีวิตมันก็มีหลากหลายนะคะ อันนี้ก็คือมันเรื่องจริงชีวิตจริงของสาวอุดรอินสวิตค่ะ มันก็มีอีกหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่มากมายค่ะ แต่ว่าณเวลานี้ช่วงนี้ก็คือ ก็จะแชร์ในสิ่งที่คิดว่าแชร์ได้ค่ะ มันก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของสาวอุดรชีวิตอีกมุมมองอื่น ที่ยังไม่ได้แชร์ที่ยังไม่ได้พูดถึง ก็คิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง ถ้าคิดว่าถึงเวลาว่าเราควรที่จะแชร์ที่ควรจะพูด สาวอุดรชีวิตก็จะนำมาเสนอค่ะ แต่ตอนนี้ก็ชมคลิปขับรถไปด้วยกันกับสาวอุดรอินสวิตก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้เป็นคืนวันศุกร์มันก็เลยพออยากจะมีเห็นคนสวนมาบ้าง เมื่อกี้ก็มีแท็กซี่สวนมานะคะ เห็นไหมคะ เราเข้ามาในเขตของโอเบอร์ลุงโฮเฟนแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองเห็นไหมคะ ขับรถแป๊บเดียวเอง การจราการจราจรไม่ติดขัดค่ะ ขับแป๊บเดียว ที่อุบลุงฮอฟเฟนนะคะ ก็จะมีธนาคารแล้วก็ไปรษณีย์ธนาคารไรไฟเซน แล้วก็จะมีร้านขายของชำค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็มี สิ่งอำนวยความสะดวก ครบค่ะ